ขออนุญาต รับทานลองกอง นะคะ
แน่นมากแล้วมดเต็มเลยฮะมดเต็มมือ
พี่เอามา
เดี๋ยวต้องไปเอาต้นโน้นนะมาทานนี่มันไม่ไหว
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน เป็นยังไงบ้างอันนี้หาเจอได้ยังไง
ยาหม่อง
ยาหมองลูกค้า ดีไปหมดทุกอย่างน้อง
ของแพงแพ้แน่
เหมือนแพ้อะไร
แบบปูดเป็นรูปแผนที่เลยอ่ะ
เหมือนแพ้อะไรสักอย่าง
ดูดิอุ้ย ขนลุกเลยอ่ะ เห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวใครไปเดี๋ยวให้ไปเอา
ไปเก็บผลไม้ก็ไปเจอแมลงตัวดีกัดไม่รู้คือแมลงอะไรเหมือนกันทำให้ผิวอักเสบไป ในระดับหนึ่งเลยบวมเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งแพ้ครั้งแรกเลยค่ะเราจะไปเก็บกระลิงปิงไปฝาก Puifai แต่ไม่รู้จะถึง Puifai หรือเปล่านะคะ Yes sir. มันไปไหนอีก มันต้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ1 2 3โอ้ God โอ้ย
รสชาติของชีวิตพอเพียง นี่คือความเปรี้ยวนั่นเอง
พี่นัทกินหมดเปล่า
อ่ะแพ้ไป
เราจะมีกระดาษให้แล้วจดคนหนึ่งแล้วก็ค่อยไปคิดกันแล้วจะมีสมุดฝาก แล้วก็ได้ไปลงสมุดฝาก
ฝากธนาคารเหรอคะ
ฝากธนาคารเป็นสมุดฝากเหมือนสมุดของธนาคารเลย
ค่ะ
เอาช่วยกันเอาแจก ตัวนี้อยู่ที่6 ปีไก่
หมดเลย
นะอันนี้เนื้อ อ่อน
สะเดาอ่อน
สะเดาอ่อนจำนวนไม้ที่พวกเราสำรวจนี่นะประเมินนี่ไปลงสมุด
ค่ะ
ไปลงในสมุดแล้วก็มันจะคิดออกมาว่าอายุกี่ปีราคาเท่าไหร่
ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจเพิ่งเอาพูดจริงๆเลยก็คือเพิ่งเคยได้ยินด้วยซ้ำว่าธนาคารต้นไม้เนี่ยมันคืออะไร
ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็จะเฉลี่ย1 ปีเนี่ยเขาจะให้100 บาท
ไม่ว่าจะโตขนาดไหนถ้าเกิน10 ปีแล้วก็จะตีราคาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเป็นธนาคารต้นไม้ที่เราจะสะสมบัญชีไปเรื่อยๆถ้าปลูกเพิ่มก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆต้นละ100 บาท100 บาทต่อ1 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้จะแบบ ลงบัญชีไว้แต่แบบไม่สามารถมาเบิกเงินมาใช้จ่ายได้ถือว่าเป็น ทรัพย์สินที่เรา เก็บไว้ได้เพื่อที่จะไปต่อรองกับรัฐบาลไปค้ำประกันอะไรอย่างนี้ได้หลายอย่าง
ซึ่งเขาวาดหวังว่าอนาคตเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะ รัฐบาลจะใช้ได้จริงแล้วก็ยอมรับมันได้จริง
โอ้3 ลูกแน่เข้าพี่เลย
เดี๋ยวเราไปทำน้ำสับปะรดทานกันทำยังไงก็ยังไม่รู้ฮะ
เฮ้ย
เอ้า
ใครอ่ะ
นี่มันเงาเรามองไม่เห็นเลย
ไม่มีใครเห็นฉันเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ครับ
เชิญค่ะพี่
แนะนำให้ผมรู้จักนิดนึงสิครับวันนี้ใครครับ
เจ้าของบ้านค่ะพี่ชาญ
แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ครับนี่
นี่เพิ่งออกมาจากสำรวจต้นไม้
ใช่
อ๋อ
พาเขาไปดูสวนเกษตรชั้นป่า3ประโยชน์4แล้วก็นับสำรวจประเมินต้นไม้ด้วย
อ๋อที่เขาไปเรียนมา
ครับผม
นะฮะเกษตร4ชั้นไปป่า3ประโยชน์4
ครับผม
ตอนนี้มาเจอของจริงแล้ว
ผมเข้าบ้านยังไม่เสร็จนะจะให้ไป
นี่เราจดไอ้นี่มาจดว่าต้นไม้ที่เราจะไปลงธนาคารประเมิน
ลงในสมุด
ธนาคารต้นไม้
แล้วตีค่าออกมาเลย โอ้ยผลไม้
นะครับ
ครบเลย
ประเภทหนึ่ง ตะเคียนทอง100 ต้น
100 ต้น
อายุ
12 ปี
12 ปี
หินเทพา50 ต้น
กระถินเทพา50 ต้น
อายุ10 ปี
10 ปี
ก็10 ปีก็1,000พอดีต่อต้น
ก็เป็น
55,000
เอ้า
50,000
ก็จะให้ลงสมุดนะให้รวมให้ประเมินแล้วก็ลงเป็นสมุดนี่เป็นสมุดธนาคารต้นไม้สมุดฝากเนี่ย ครับ ดูหน้าปก
ปกไปอย่างนี้ธนาคารต้นไม้นะฮะ
เดี๋ยวเลย
ด้านหลัง
พอเพียงมั่นคง
เวลาผมว่าคุณพี่ทีมงานเตือนมาแล้วบอกว่านะฮะเดี๋ยวต้องไป
อ๋ออ้าวเหรอคะกลับไปกินนะจุดเดิมน่ะเหรอคะ
ยังไม่ได้กินแต่ตอนนี้เราต้องช่วยกันทำอาหารด้วย
อ้าว
เพราะว่า
ทุก
คนลุกสู้เลยทำอาหารเอง
เขาจะต้องทำอาหาร
เพื่อน
โชว์ฝีมือแล้วก็เอากับข้าวที่พวกเราทำร่วมกันเนี่ยไปกินร่วมกันด้วยเป็นการแบ่งปัน
ครับด้านนี้นะครับ
เราทำอะไรกินกันดีอ่ะแต่เขาบอกว่าปรึกษาลุงได้นะ
แต่ลุงบอกว่าใบเล็บครุฑเนี่ย ซอยใส่ไข่ทำไข่เจียวได้ ไปอย่างหนึ่งละหูแล้วก็น้ำพริก แต่น้ำพริกกะปิเนี่ย ที่บ้านทานบ่อยมากแต่ทำไม่เป็นแต่ว่าน่าจะมั่วได้นะคะจุดนี้
ทำกับข้าวอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยทำแบบ ชิวๆอ่ะไข่เจียวอะไรผัดมาม่าว่าไปแต่นี่เรา อะไรก็ไม่มีให้เราไงเราก็ต้องใช้ของในบริเวณบ้านเนี่ย
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องทำกับข้าวเท่าไหร่ก็แบบว่าส่วนใหญ่อยู่บ้านทำพื้นๆอาหารพื้นๆเนี่ย ก็เลยทำไข่เจียวไปงวดนี้ แล้วก็ช่วยตำน้ำพริกนิดหน่อย
แต่เราว่า
อาจจะต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อย
เมื่อกี้แกจะทำพวกแกงจืดอะไรพวกนี้ใช่ปะ
แต่มันไม่มีฟักเฟิกอะไรเงี้ย
แต่เราว่านะทำอาหารที่เรา ถึงแม้มันจะกินมาตั้งแต่ตลอดที่เรามาเนี่ย แต่เราอยากจะทำด้วยตัวเองบ้างไหม ทำน้ำพริกดีไหม
น้ำพริก มีกะปิไหมคะ เป็นน้ำพริกกะปิเพราะว่ามีปลาทูอยู่ด้วย
ส่วนผักเผือกก็มีอยู่แล้วในนี้
งานเข้าครับเพราะว่า ข้าวที่ได้มาจากเมื่อวานเนี่ย ยังไม่ได้ฝัดเลยครับ ต้องไปฝัดเอาเปลือกข้าวออกจริง
ข้าวยังไม่ได้ฝัดเหรอ
โอ้ my god
เอาละคือพี่ปองคะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยฝัดข้าวกับพี่โจ้แล้วอย่าให้ฝัดเด็ดขาดเพราะว่าไม่ได้เอาเปลือกออกนะคะเอาเมล็ดออกไปค่ะแล้วเหลือแต่เปลือก
คิดว่าพี่จะฝัดได้
ได้เหมือนกันกินแกลบเนี่ย
จากไหมคะ
ลองดูลองดู
มันไม่ยากอย่างที่คิด
แกลบออกพอประมาณแล้วก็
ฝัดออก
ครับฝัดออกแล้วก็มาตำอีกครั้งให้เป็น
อ๋อ
มาเลือกกากจะได้น้อยไง
งั้นผมตำทีเดียวเลยไหมฮะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าให้พอทานหนึ่งครั้งเลยนะครับ
โห
เนี่ยเห็นไหมเปลือกร่อนไปหมดเลย
มันมีปัญหาตรงที่ข้าวเนี่ยของเรามันสีไม่เรียบร้อย ผมก็เลยต้องไปนั่งตำข้าวไปช่วย ลุงแกก็ใจดีนะพอเห็นผมแบบเก้ๆกังๆเนี่ยก็มาช่วยฝัดข้าวเราทำอะไรไม่ได้ขอแลกด้วยแรงงาน
มันจะทั่วถึงเหรอ
ทั่วมันจะพลิกเองลุงเขาบอกมันจะพลิกลงไปเอง ตำไปเถอะ ตำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะ
เราร่วมชะตากรรมกัน
หญิงไทยต้องมีเสน่ห์ประจังหวัดด้วยนะ ผัวรักถึงตายเลยแหละ
เดี๋ยวจะตั้งใจเรียนวิชาการทำกะปิเป็นอย่างดี
ไม่ครัวหรือว่าติกอะผัวไม่ชอบหรอก ฝึกไว้
อย่างนี้
เราต้องเด่นทุกด้านนะหญิงไทยต้องพร้อมสู้
อย่างนี้เยอะเลยนะคะ อย่างนี้ได้นะคะ
แล้วความง่วงก็เริ่มถามหาผม อาการเก่ากำเริบครับแต่จะพยายาม สู้ต่อไปเพื่ออาหารมื้อเย็นของเรา
พริกอะไรอะ เก่งแล้วเก็บได้ตั้งกี่เม็ดนะเป็นร้อยแล้วมั้ง
โอ้โห
ซัดเลยนะ
ได้เลย
ระวังกระเด็นเข้าตานะเต้เอาพร้อมค่ะไป ยังไม่กล้าเลยอ่ะจริงๆ
เขาก็บอกแล้วว่ากินกระเทียมสดมากๆดีไล่หวัดได้ไม่ติดหวัด
ไม่เคยกลัวในสิ่งที่เราทำ นะคะ
ทดสอบเลย
เอาละค่ะ
ฝีมือเรานี่ เป็นไงหวานพอเปรี้ยวพอไหม
เค็มสุดยอดมันอร่อยมาก ไม่ใช่ได้เต๋
ฝีมือตำใครครับ
เต๋ค่ะ
โอ้
ลองชิมเฮ้ยไม่เผ็ด โอเค
อร่อย